ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้สถานีถ่าน เปิดเตาถ่านนะครับ มื้อนี้ ช่วงเดือนเมษา ครับผมเตา นี่เป็นเตาแรกหลังจากสงกรานต์นะครับสถานีถ่านเพิ่งกำลังเปิดนะครับ ครับผมกับ เตานี่ก็งามพอสมควรครับ ถ่านดำนะครับดำดี ครับผมคลิปนี้มาว่าโดยเรื่อง ช่วง ฤดูกาลนี้นะครับเนาะ ท่านอยากจะส้นกันหลายเนาะครับ ครับสำหรับผู้ที่เฮ็ดถ่าน นำกันช่วงนี้เนาะครับก็ เห็นหลายๆคนนะครับก็หลายๆหม่อง จะ ค่อนข้างจะเป็นการสต็อกถ่านไว้เนาะครับ ก็ก็ดีขึ้นกันนะครับเป็นการได้พักเมื่อยแน่ พักถ่านไว้ ช่วงที่มันหายากจะหน่อย นะครับ ครับผมวันนี้ผมพามาอัปเดตเบิ่งเตาถ่านของสถานีถ่านที่ยังบ่ได้เผานะครับว่าเป็นยังไงเนาะหลังจากที่สถานีถ่านปั่นมาโดนแล้วจะเข้าสองสามอาทิตย์นี่แหละครับ ฐานตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นก็จะเป็นเดือนแล้วนะครับเนาะ วันเป็นยังไงนะครับ สถานีถ่านยังบ่ได้เผานะครับ ก็คือตากดินให้มันแห้งก่อนนะครับจากในดินของสถานีถ่านก็เริ่มแห้งนะครับ แห้งเฮาเบิ่งจังไดนะครับก็จะเป็นการร้าวขึ้นนะครับ เนื่องจากน้ำคายตัวออกไปแล้วนะครับ จังซี่นะครับร้าว สังเกตเบิ่งว่าจะมีต้นหญ้าต้นเขาขึ้นเต็มเลยนะครับ ก็อาจจะมาจากดินอยู่น้ำทงหน้านะครับมีเม็ดเขาเม็ดหยังมานำ ก็เฮ็ดให้มันเกิดนะครับ บ่แม่นเตาฮ้างนะครับผู้ที่เขามาเบิ่งคลิปหลังๆอาจจะบ่ฮู้นะครับ บ่แม่นเตาฮ้างนะครับเป็นเตา ที่สถานีถ่านปั่นมาใหม่นะครับยังบ่ได้เผานะครับ จะมี ห้อยร้าว มีต้นหญ้ามีต้นเขาขึ้นเต็มอยู่ครับ บ่โดนครับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งสถานีถ่านก็จะเผานะครับ ก็จะ แต่ง แต่งขอบแต่งดินอบดิน แต่งให้เกลี้ยงจะน้อยนะครับ แล้วก็จะทำการเผานะครับ เห็นรอยร้าวแบบนี้บ่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวเฮาก็จะ เอาดินข้นๆยาลงไป ให้มันประสานกันนะครับ ข้อดีของการ ปล่อยให้แห้งจังเผานะครับหนึ่งก็คือว่าเตาบ่พังนะครับหน่อยหน่อยนักหน่อยนะนะครับเตาจะพังนะครับ ถ้าผู้ที่ ผู้ที่เพิ่นเคยปั้นแล้วภายในมือสองมือเสร็จเนี่ยเราเผาเลยนะครับผมเจอมาหลายหม่องแล้วนะครับ ในเขตอ่าอาที่กล่าวมานี่คือในในเขตชุมชนของสถานีถ่านเนาะ เพิ่นปั้นได้มือสองมือเพิ่นกับเผาสุดท้ายก็ยุบนะครับเป็นยุบลงเลยนะครับ เอากันบ่ทันเลยนะครับ ถึงถึงเอาเอาถ่านออกมาได้แล้ว หลังจากที่มันยุบแล้วเอาถ่านออกมาแล้วก็ รูปทรงของเตาถ่านก็จะ เสียทรงไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสพังสูงนะครับ ครับผม เดี๋ยวสถานีถ่านเผาจังใดพามาเบิ่งอีกเที่ยนะครับมื้อนี้พามาเบิ่งเตาถ่านที่ว่าเฮาตากไว้แห้งนะครับเนาะ ก็จะอยู่สภาพนี้แหละครับ มีต้นหญ้าต้นเขาขึ้นเต็มนะครับเนาะ ครับผม ครับสำหรับมื้อนี้สถานีถ่านและทีมงานก็จะโกยถ่านต่อนะครับเนาะครับผมสำหรับมื้อนี้ทีมงานสถานีถ่านสวัสดีครับ